สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะจะให้เด็กๆมาเต้นประกอบเพลงกอไก่ถึงฮอนฮูกกันนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆเคยเต้นไหมเอ่ย ถ้าใครเคยเต้นแล้วก็เต้นพร้อมกับคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอจิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามตี ชอกะเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชฎาสวมพัน ตอปะตักหุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าครึกครัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาภาพผยอง ออ่างเมืองนอง ฮอนกฮูกตาโต เต้นได้ไหมคะเด็กๆ พอจะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบเพลงกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในดาวขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชฎาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารองพอนางวันโทหน้า ขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวงอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพยองออ่างเมืองนองฮอนกฮูกตาโต
หลังจากที่เราได้เต้นประกอบเพลงกอไก่สนุกสนานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะเด็กๆว่าคุณครูยะจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ เด็กๆจ๋าหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยเล่มหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดงานไปที่หน้าที่ยี่สิบนะคะในงานที่หน้าที่ยี่สิบนี้ก็จะเป็นการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานั่นเองนะคะ และประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาให้มีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย ซึ่งเด็กๆสามารถทำเองได้แล้วใช่ไหมคะ ทำได้นะคะ เด็กๆลากไปในทิศทางที่ลูกศรชี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูยะจะลากให้เด็กดูหนึ่งเส้นนะคะ ลูกศรชี้มาทางซ้ายนะคะ คือชี้มาข้างหน้าเด็กๆก็เริ่มลากจากข้างหลังนะคะ ถ้าเด็กๆลากจังหวะที่ยาวไม่ได้เด็กๆสามารถยกดินสอขึ้นแล้วก็เริ่มลากใหม่ไปที่เป็นจุดสั้นๆได้นะคะ อ่า เด็กๆสามารถลากยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเด็กๆบางคนลากไม่ได้นะคะ อ่ะ เด็กๆก็ลากใหม่ค่ะ ยกดินสอขึ้นแล้วต่อเอาระยะสั้นก็ได้ เอาให้ตรงที่สุดอะค่ะลูก ยกแล้วก็ลากขึ้นนะคะ ของคุณครูอาจจะไม่สวยเด็กๆลากให้สวยกว่าของคุณครูได้ไหมคะ ได้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวคุณครูยะฝากให้เด็กทำต่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเต้นประกอบเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไหมคะ ได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ใครที่ยังจำท่าไม่ได้เด็กๆก็เปิดคลิปย้อนกลับไปดูท่าย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็เต้นหลายๆรอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูยะฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ